มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปค่ายวีรวัฒน์โยธินที่จังหวัดสุรินทร์บ่ได้พาไปเบิ่งทหารแต่สิพาไปขายเสื้อผ้ามือสองก่อนอื่นเฮาก็ต้องจองล็อก จองล็อกบางคนก็ได้อยู่ใต้ต้นสนบางคนก็ได้อยู่ข้างสนามฟุตบอลลูกค้าเลือกเสื้อผ้าอยู่ดีๆลูกฟุตบอลก็ลอยมาก็มีเด้อจ้าอันนั้นก็แล้วแต่ดวงแต่วาสนาของดีของถูกอยู่ที่นี่หมดครับแต่ที่ดีแน่นอนนี่ต้องฮู้จักเจ้าของร้านเจ้าของร้านส่วนใหญ่ก็ซุมเดียวกันหมดครับพี่ญาติพี่น้องกันขายเป็นพืชเป็นแถวเป็นยาวไปพุ่นละครับไปฮอดตลาดของสดของกินพุ่นละครับจนส้นห้องน้ำพุ่นละกินแล้วก็เข้าห้องส้วมไปเลยครับออกจากห้องส้วมเราก็มาเดินกันต่อนะครับมาเดินอ้ามวันนี้เราจะแนะนำร้านแรกเลยร้านแรกนี่จะเป็นของลุงอ้วนกับประภาพผ้ามือสองอันแต่ที่เห็นเคาะเหล็กเก่งทหารนี่บ่แม่นลุงอ้วนเด้อครับแต่เป็นเฮียติ๊กเฮียติ๊กจะมีหน้าที่จัดเหล็กเอาของขึ้นเอาของลงเอาเสื้อผ้าเรียงจัดให้เรียบร้อยเสร็จแล้วแกก็จะไปเดินเลาะหาของมือสองที่ถูกตาต้องใจเสร็จแล้วก็จะเอาไปปล่อยในราคาที่หืมบอกแล้วก็อยากฝ่อตั้งร้านให้มันแล้วเด้ตอนนี้ของที่เราไปเดินเลาะซื้อนี่หลายกว่าของร้านเจ้าของอีกครับ <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปร้านลุงอ้วนป้าภาพนี่ก็จะมีตั้งแต่ของราคายี่สิบบาทพิเศษโปรโมชั่นครับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปจนเจ้าของร้านเสียชีวิตพู้นละครับเดินเข้าไปบอกเพิ่นเลยว่าฮู้มาจากเฟซพ่อใหญ่ปานแม่ใหญ่เก๋นี่เพิ่นแนะนำมาเนี่ยนะครับรับรองแน่นอนครับคันเพิ่นบ่ลดเนี่ยให้มาเตะปากโอ้ยให้ไปเตะดากไอ้เฮียติ๊กเลยนะครับเฮียติ๊กแกก็นั่งรอให้เตะอยู่ตรงนั้นแหละครับคันเว้าถูกอกถูกใจแฮงขายจนขาดทุนพู้นละครับเอ้าก็ว่ากันไปเด้อตลาดมีพุธเสาร์อาทิตย์ก็ช่วงนี้ก็หน้าฝนครับก็ต้องบางครั้งเฮาไปเดินเฮาก็อาจสิเจอบวกน้ำบ่อน้ำนะครับบวกน้ำก็อาจสิมีเล็กใหญ่อยู่ที่ไผสิดวงดีนะครับก็เดินก็ระมัดระวังหัวขมำทิ่มตำกันนะครับเออเดินไปบางร้านอาจสิมีต้นไม้ขวางอยู่ก็ไม่เป็นไรครับก็เดินหลบหลีกหลบซ้ายหลบขวาหรือสิมุดหรือสิคลานก็ได้ครับเพราะเสื้อผ้าเปื้อนเปลืองกางเกงเปื้อนจังได๋ก็เฮาก็มีเสื้อผ้าเปลี่ยนอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นขายราคาถูกครับเลือกตามสบายเลยครับลุงอ้วนป้าภาพเสื้อผ้ามือสองครับเสื้อผ้ามากมายครับทั้งเท่ทั้งเก๋ทั้งใส่ทำงานทั้งใส่เล่นทั้งทำนาทำสวนใส่นอนก็ดีใส่ปี้ก็ได้ครับมีหมดครับเสื้อผ้าสั้นเสื้อผ้ายาวหลากหลายสีสันครับไม่ว่าจะเป็นด้อมส้มด้อมแดงหรือว่าจะด้อมด้อมมองๆก็มีหมดอย่าลืมเด้อครับโปรโมชั่นบอกเพิ่นไปครับว่ารู้มาจากเฟซพ่อใหญ่ปานแม่ใหญ่เก๋ครับ YouTube ก็มี TikTok ก็มาผู้ติดตามประมาณสองคนครับรับรองครับเฮียติ๊กเพิ่นรอให้เตะดากอยู่นั่นแหละครับ <laughs> ก็ว่ากันไป
Okay. Yeah.